จากตอนที่แล้วนะครับที่เราพาทุกท่านไปเยี่ยมชมโรงเรียนเถินวิทยาที่จังหวัดลำปางนะครับพาไปดูห้องชุมนุมดาราศาสตร์สุดยิ่งใหญ่ของครูมิ้นนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในครูแกนนำดาราศาสตร์ของเรานะครับ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่โรงเรียนแกน้อยศึกษาอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่นะคะ อีกหนึ่งโรงเรียนในโครงการกระจายโอกาสการเรียนรู้ดาราศาสตร์ของ NARIT ซึ่งโรงเรียนนี้นะคะอยู่ในพื้นที่ที่เรียกว่าห่างไกลมากๆ แต่ว่ากิจกรรมดาราศาสตร์ของที่นี่เนี่ยก็มีความโดดเด่นมากๆเลย นั่นทำให้พวกเราทั้งสองคนมายืนอยู่ที่นี่ในตอนนี้นะคะ แล้วก็ EP นี้ค่ะนีน่ากับจี๊บจะพาทุกคนไปดูว่าโรงเรียนแกน้อยศึกษาเนี่ยนำสื่อการเรียนรู้ดาราศาสตร์ของ NARIT เนี่ยไปใช้จัดกิจกรรมอะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันกับครูแดงแล้วนะคะ เดี๋ยวขอครูแดงแนะนำตัวให้ผู้ชม
โอเคครับ
ฟังหน่อยค่ะ
สวัสดีครับผมครูแดงนะครับครูอภิรักษ์อภิวงศ์งามนะครับครูที่ปรึกษาชมรมยุวชนดาราศาสตร์โรงเรียนแกน้อยศึกษา
ครูแดงครับตอนนี้เราอยู่กันที่ห้องอะไรครับ
อันนี้เราอยู่ที่ห้องชมรมครับเนี่ยครับเด็กนักเรียนก็กำลังทำกิจกรรมอยู่
ครับ ภายในห้องก็จะมีทั้งกล้องโทรทรรศน์แล้วก็มีสื่อดาราศาสตร์ต่างๆมากมายเลยนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาฟังกันว่าครูแดงจะใช้สื่อดาราศาสตร์จาก NARIT เนี่ยเอามาทำกิจกรรมอะไรกับนักเรียนบ้างนะครับ
ใช่ โอเคค่ะเดี๋ยวขอครูแดงพาพวกเราเดินชมห้องหน่อยค่ะ
ที่เห็นนี้ก็คือกล้องที่เราได้จากทาง NARIT เลยนะครับ
ครับ
คือกล้องนี้คือประโยชน์มากเลยพอได้กล้องตัวนี้เราจัดกิจกรรมเยอะมากภาคสนามเอ่ยแล้วก็กลางคืนเอ่ยพวกกิจกรรมปรากฏการณ์ที่สำคัญอย่างเมื่อคืนน่ะก็ใช้กล้องตัวนี้ที่เป็นจันทรุปราคานอกจากกล้องโทรทัศน์ที่เราได้จาก NARIT นะครับอันนี้ก็ล่าสุดที่ได้จาก NARIT ก็คือโดมท้องฟ้าจำลองกระดาษที่เราต้องประกอบ
ครับ
ค่ะ
ใช่ครับแต่ตอนนี้เก็บอยู่
อันนี้ได้ลองใช้หรือยังคะ
อันนี้ได้ลองแล้วครับก็คือเทอมที่แล้วก็คืองานวันวิทยาศาสตร์
ครับ
ภาพโปสเตอร์ข้างหลังนะครับก็จะเป็นประมวลภาพกิจกรรมนะครับที่เราเป็นเครือข่ายให้กับทางสถาบันวิจัยนะครับส่วนหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของการทำโครงงานจากการที่ร่วมกับ NARIT นะครับก็มีเด็กนักเรียนได้ไปนำเสนอที่ญี่ปุ่นก็มีอันนี้ศึกษาการหมุนของดวงอาทิตย์ถ่ายภาพดวงจันทร์ก็มีหลากหลายครับแล้วแต่ว่าเด็กสนใจเรื่องอะไรเนี่ยอันนี้ก็ไม้บรรทัดเลยครับวัดอะไรเงี้ย
ค่ะและนี่ก็คือห้องของชมรมยุวชนดาราศาสตร์โรงเรียนแกน้อยศึกษานะคะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนบรรยากาศมานั่งคุยกับครูแดงแบบสบายๆกันดีกว่าเนาะครูแดงสอนที่โรงเรียนแกน้อยศึกษามากี่ปีแล้วคะ
ก็ปี 49 มาถึงตอนนี้ 16 ปีครับพอเขาจะบรรจุใช่ไหมครับเราก็ได้เลือกโรงเรียนนี้ก็ตอนนั้นเหมือนจะมีแค่ม.3 ส่วนใหญ่เป็นคนจีนแล้วก็มีลาหูแล้วก็มีไทยใหญ่
แล้วชมรมยุวชนดาราศาสตร์นี้เริ่มก่อตั้งมาประมาณปีไหนเหรอคะ
ถ้าใช้ชื่อว่าชมรมดาราศาสตร์จริงๆเนี่ยก็ประมาณ 8 ปีนะครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นเราก็เป็นชมรมวิทยาศาสตร์ทั่วไปเนี่ยครับ
ครับ
จริงๆไม่ได้ชื่อว่าชมรมด้วยชื่อว่าชุมนุมวิชาชุมนุมก็จะมีคาบสอนปกติเด็กก็จะเลือกเรียนว่าจะเลือกชุมนุมอะไรแต่ว่าเราใช้คำว่าชมรมเพื่อว่าเราเปิดกว้างเนาะบางทีก็มีแบบศิษย์เก่าหรือว่าอะไรก็มาร่วมแจมเพราะว่าเราต้องการให้มันเป็นแบบครอบครัวใหญ่ เมื่อ 8 ปีที่แล้วต้องบอกว่าไม่ค่อยมีความรู้ทางด้านดาราศาสตร์เท่าไหร่ ก็คือเด็กเป็นคนชงให้เกิดชมรมนี้ขึ้นมา พอเด็กนักเรียนไปเอาความรู้ดาราศาสตร์มา แต่ถ้าเราไม่มีความรู้เราก็รู้สึกเหมือนกับว่าเอาแล้วจะเป็นที่ปรึกษาได้ยังไง ในปีเดียวกันเนี่ยครูก็เลยเห็นว่าทาง NARIT เขามีอบรมครูเขาก็มีตั้งแต่ขั้นต้นใช่ไหมครับ ก็คือ basic ทั่วไป ความรู้ทั่วไป ขั้นกลางก็จะเริ่มเรียนรู้เรื่องของการทำโครงงาน พอเราเห็นว่าเฮ้ยโครงงานก็น่าสนใจนี่เด็กเราก็ทำได้ เราก็เลยแบบต่อยอดมาเรื่อยๆ แล้วก็มาขั้นสูง จริงๆ ตอนแรกตกใจนะว่าเฮ้ยเราจะทำโครงงานดาราศาสตร์ได้ไหม เพราะว่าพอพูดถึงเรื่องโครงงานเนี่ยมันค่อนข้างจะแบบยากอะไรอย่างเงี้ยครับ เด็กจะไหวไหม แต่พอมาสัมผัสจริงๆ เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆ แล้วเราเลือกสิ่งที่ง่ายกับเราก็ได้ เลือกสิ่งที่เด็กเข้าใจ แล้วเด็กอยากทราบอะไรคือเอาที่ง่ายๆ มันก็ทำได้เป็นโครงงานได้เหมือนกัน พอเราเห็นว่ามันมีอุปกรณ์ง่ายๆ อุปกรณ์พื้นฐานตัวนี้คือกล้องตัวนี้จะศึกษาเรื่องขนาดดวงจันทร์หรืออะไรต่างๆ เพื่อเรามาวิเคราะห์เนี่ยมันก็ทำได้ เพราะฉะนั้นก็คือจบที่กล้องนี้เลย
ตัวกล้องนี้อาจารย์ได้มาตั้งแต่เมื่อปีไหนนะคะ
ตัวกล้องได้มาจากโครงการกระจายโอกาสที่ว่าเป็นรุ่นแรกปี 58 ปีล่าสุดของ NARIT ก็คือได้ท้องฟ้าจำลอง เราสังเกตกลางคืนน่ะเด็กอาจจะไม่มีเวลามาร่วม แล้วก็จะใช้ท้องฟ้าจำลองตรงนี้ครับให้เขาดูว่าอ๋อตรงไหนดาวเหนือ แล้วตรงไหนเป็นดาวที่ใช้หาดาวเหนือ บางทีถ้าเราไปสังเกตการกลางคืนน่ะเราอาจจะใช้เวลานาน แต่ว่าพอใช้ท้องฟ้าจำลองเนี่ยเราสามารถเร่งเวลาย้อนอะไรได้ต่างๆ เพราะมีโปรแกรม support อยู่แล้ว
มาทำงานที่โรงเรียนแกน้อยเนี่ยเราก็เห็นครูแดงเนี่ยเป็นคนบุกเบิกในเรื่องของชมรมดาราศาสตร์แล้วก็เลยเริ่มได้เข้าไปช่วยครูแดงไปร่วมกิจกรรมกับเด็กๆอะไรเงี้ยครับก็เลยเป็นที่มาของการมาทำโปรเจกต์สุนทรียดาราศาสตร์ร่วมกับครูแดงตรงนี้ครับผม ก็ทำมาประมาณ 7 ปีนะครับ โดยเริ่มแรกเนี่ยก็ไปช่วยชมรมในการคิดคอนเทนต์หรือว่างานอีเวนต์ต่างๆ ให้มันมีความน่าสนใจ แล้วก็ให้มันมีการเชื่อมโยงเกี่ยวกับภูมิปัญญาของชุมชน ความเชื่อศาสนา วัฒนธรรม ศิลปะต่างๆครับทำให้มันมีความกลมกล่อม แล้วก็ดึงดูดชาวบ้านนักเรียน เราก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราจะเอาศิลปะตรงนี้มาเป็นเครื่องมือในการสื่อสารที่จะทำให้คนที่มีพื้นฐานความรู้ทางดาราศาสตร์ วิทยาศาสตร์หรือว่าไม่มีเลยเนี่ยสามารถเข้าใจเรื่องราวของดาราศาสตร์ได้ง่ายๆนะครับ แล้วก็เมื่อสนใจแล้วมันก็ดึงดูดทำให้เกิดการตั้งคำถาม การแสวงหาข้อเท็จจริงเกี่ยวกับปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ที่เกิดขึ้นอะไรต่างๆเนี่ยประมาณนี้ครับผม
ผมก็เป็นแกนนำชมรมยุวชนดาราศาสตร์ ผมก็จะมีหน้าที่ในการไปค้นคว้าหาความรู้นะครับ แล้วก็สอนให้กับคนในชมรม ส่วนใหญ่นะครับ คนที่อยู่ในชมรมเนี่ยก็จะแชร์ความรู้แชร์ประสบการณ์อะไรอย่างนี้ครับ ก็ประทับใจที่เราได้ทำโครงงาน ตอนนั้นก็ทำเกี่ยวกับดวงจันทร์ แล้วก็ผมก็เป็นคนที่ชอบเรื่องเทคโนโลยีอยู่แล้ว แล้วก็อยากจะใช้ให้มันสอดคล้องกับเรื่องของดาราศาสตร์นะครับผมก็เริ่มใช้กล้องที่ทาง NARIT ส่งมาให้ครับ ก็เริ่มค้นคว้ามา 2-3 เดือน เก็บข้อมูลต่างๆ เพื่อที่จะเอามาวิจัยอะไรอย่างเงี้ยครับผมตอนทำโครงงานก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ท้าทาย แล้วก็เราจะต้องกระตือรือร้นเป็นอย่างมาก ก็มีคุณครูมาคอยช่วยก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ ดีครับผมมันทำให้การค้นคว้าหรือว่าการหาข้อมูลเนี่ยมันรู้สึกว่ามันง่ายขึ้นแล้วก็มีคุณครูช่วยสนับสนุนคอยช่วยเหลือตลอดครับ
หนูเพิ่งเข้าชมรมยุวชนดาราศาสตร์มาเมื่อเทอมที่แล้วค่ะ จากที่เมื่อก่อนเนี่ยหนูไม่เคยได้ไปสัมผัสกับการดูดาวอะไรอย่างนี้ ก็มีคุณครูที่ชวนมาแล้วก็ทำให้หนูเนี่ยรู้สึกว่าเอ้ยหนูเนี่ยชอบด้านนี้ค่ะ หนูเนี่ยอยากสร้างหมู่บ้านเนี่ยให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวค่ะ เพราะว่าหมู่บ้านเรามันแสงมันไม่ค่อยเยอะ มันก็เลยเห็นดาวได้ชัดเจนค่ะ หนูว่าหนูเนี่ยอยากจะทำโครงงานใหม่ๆในปีหน้าด้วยค่ะ แล้วก็อยากจะลองไปดูหอดูดาวที่ออสเตรเลียสักครั้งค่ะ
อุปกรณ์สื่อโดยเฉพาะกล้องโทรทรรศน์นะครับมาช่วยทำให้นักเรียนแล้วก็ชุมชนนะครับมีประสบการณ์จริงในการเห็นวัตถุบนท้องฟ้าที่มีรายละเอียดเยอะขึ้น แล้วก็สามารถค้นพบข้อเท็จจริงทางปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ได้ด้วยตนเองครับผมตรงนี้ก็มาอำนวยความสะดวกตรงนี้ครับผม
คือหลักๆก็คืออยากให้กิจกรรมดาราศาสตร์เนี่ยมันเป็นกิจกรรมที่แบบสนุกอยากให้นักเรียนเข้ามาร่วมกิจกรรมมากๆถึงแม้จะไม่ได้แบบว่าลึกถึงขั้นที่แบบว่าทำโครงงานแต่เราอยากจะให้เด็กว่าอย่างน้อยๆคือได้มาเห็นได้มารู้ว่าอ๋อนี่คือ ภาพดวงจันทร์ผ่านกล้องอ๋อนี่คือดาวเสาร์นะอะไรเงี้ยแค่นี้ก็พอใจแล้วอย่างเงี้ยครับ
ครับและนี่ก็คือโรงเรียนแกน้อยศึกษานะครับแล้วก็เรียกได้ว่าครูแดงของเราเนี่ยจัดกิจกรรมอย่างเยอะแยะมากมายเลยแล้วก็เข้าร่วมโครงการต่างๆกับ NARIT ของเรามาอย่างยาวนานเลยทีเดียวเนาะ
ใช่ ค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าโรงเรียนแกน้อยศึกษานะคะ ก็นำสื่อการเรียนรู้ดาราศาสตร์เนี่ยไปจัดกิจกรรมให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดเลยนะคะ ทั้งชมรมดาราศาสตร์เองก็ดี หรือว่าจะเป็นการต่อยอดไปสู่โครงงานดาราศาสตร์ ซึ่งได้รับรางวัลไปนำเสนอถึงต่างประเทศเลยนะคะ
ก็เรียกได้ว่าเป็นการนำเอาสื่อที่ NARIT มอบให้เนี่ยมาใช้อย่างเต็มประสิทธิภาพเลยเนาะนะครับแล้วสำหรับคุณครูท่านไหนนะครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่และสนใจอยากได้สื่อการเรียนรู้ดาราศาสตร์ต่างๆนะครับนำไปใช้กับนักเรียนที่โรงเรียนเนี่ยก็ติดตามเพจ Facebook สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติของเราไว้ให้ดีๆนะครับเราจะมีกิจกรรมอย่างนี้มาโปรโมททุกๆตลอดทั้งปีเลย
อือฮึ
นะครับ สำหรับ EP นี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะนีน่า EP หน้าเราจะพาทุกท่านไปชมกับเรื่องอะไรบ้างนะครับก็กดติดตามทางเพจ
ค่ะ ค่ะ
Facebook สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติและทาง YouTube Channel ไว้ให้ดีๆเลยนะครับสำหรับวันนี้จิ๊บและนีน่าก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ EP ถัดไปนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ